ชาดก500ชาติ อัตถัสสทวารชาดก ชาดกว่าด้วยประตูแห่งประโยชน์ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ลูกเป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของพ่อและแม่ เมื่อได้กำเนิดออกมาแล้ว ผู้เป็นพ่อและแม่ ก็ย่อมอยากเลี้ยงดูบุตรของตัวเองให้ดีที่สุด ดังเศรษฐีคนหนึ่งในนครสาวัตถี เมื่อผู้เป็นภรรยาได้ให้กำเนิดลูกชายกับเขาแล้ว เขาก็เพียรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกของเขาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอาหารดีๆ ของเล่นดีๆ หรือสิ่งอื่นๆ ไม่ว่าจะมีราคามากเท่าไหร่ หายากเพียงไหน เขาก็จะพยายามเสาะหามาจนได้ โอ้ ลูกน้อยของพ่อ พ่อรักลูกมากที่สุดเลยรู้ไหม ขอให้เจ้ามีสุขภาพที่แข็งแรง ได้เป็นใหญ่เป็นโตนะลูก ดูสิ เด็กอะไรก็ไม่รู้หน้าตาหล่อเหลาเหมือนพ่อไม่มีผิดเลย ลูกชายเศรษฐีเมื่อเจริญวัย พูดได้เดินได้วิ่งได้ก็เริ่มซุกซน ชอบสังเกต ชอบถาม ช่างพูดช่างจา เมื่อเห็นอะไรที่ไม่เข้าใจ ก็จะซักถามผู้เป็นพ่อของเขาเสมอ พ่อพ่อ ทำไมผีเสื้อมันชอบบินมาเกาะบนดอกไม้ล่ะครับ ผีเสื้อมันดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้น่ะลูก นี่ไง ข้างในดอกไม้นั้นมันมีเกสรอยู่ บุตรเศรษฐีผู้นี้เป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด เมื่อได้7 ขวบ ก็มีเรื่องราวต่างๆที่ไม่เข้าใจมากขึ้น จนผู้เป็นพ่ออธิบายไม่ไหว เศรษฐีจึงเสาะหาอาจารย์มาประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับบุตรชายของเขา อาจารย์ครับ ทำไมเรื่องนี้ถึงเป็นเรื่องนี้ล่ะครับ อาจารย์ได้เสาะหาตำรามากมายให้ลูกเศรษฐีผู้เป็นศิษย์ได้ศึกษา วันหนึ่ง เขาก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจ เมื่อได้ศึกษาจากตำราที่อาจารย์ให้ไว้ก็ยังไม่บรรลุถึงคำถามข้อนั้น จึงนำมาถามผู้เป็นอาจารย์ อาจารย์ครับ ประตูแห่งประโยชน์ คืออะไรเหรอครับ ศิษย์ได้พยายามเสาะหาคำตอบจากตำราแล้ว แต่ก็ไม่มีเล่มไหนกล่าวถึงเรื่องนี้เลยครับ คำถามนี้ช่างยากยิ่งนัก อาจารย์ตอบเจ้าไม่ได้หรอกศิษย์เอ๋ย เมื่อผู้เป็นอาจารย์ตอบคำถามนี้ไม่ได้ ลูกเศรษฐีจึงนำคำถามนี้ไปถามพ่อ พ่อครับ ประตูแห่งประโยชน์คืออะไรเหรอครับ อาจารย์บอกว่า ปัญหานี้ยากเกินกว่าจะตอบได้ครับ ท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดาไม่ทราบปัญหานั้น จึงได้เกิดปริวิตกว่า ปัญหานี้สุขุมยิ่งนัก เว้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียแล้ว ผู้อื่นที่ชื่อว่าจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ไม่มีเลย เศรษฐีจึงพาลูกถือดอกไม้ของหอมและเครื่องลูบไล้เป็นอันมากไปสู่พระเชตวันวิหาร เมื่อถึงที่แล้ว ทั้งสองพ่อลูกบูชาพระศาสดาแล้วถวายบังคมนั่ง ณ ส่วนข้างหนึ่งของผู้เป็นพ่อ กราบทูลความข้อนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เด็กนี้มีปัญญาฉลาดในประโยชน์ ถามปัญหาประตูแห่งประโยชน์กับข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่ทราบจะตอบคำถามนั้นได้อย่างไร จึงมาสู่สำนักของพระองค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ตัวข้าพระองค์นี้ขอโอกาส ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า โปรดแก้ปัญหานั้นด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ดูก่อนอุบาสก แม้ในกาลก่อนเราก็ถูกเด็กนี้ถามปัญหานั้นแล้ว แล้วเราก็กล่าวแก้ปัญหานั้นแล้วในครั้งนั้น เด็กนี้รู้ปัญหานั้น แต่บัดนี้เขากำหนดไม่ได้ เพราะความสิ้นไปแห่งภพ ครั้นเมื่อท่านเศรษฐีกราบทูลอาราธนา ทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี เศรษฐีคนหนึ่งในกรุงพาราณสีนั้นได้เกิดความปรีดีล้นปรีเมื่อภรรยาของเขาได้ให้กำเนิดบุตรชาย นี่นะเหรอลูกของเรา ลูกของพ่อ พ่อดีใจเหลือเกินที่เจ้าคลอดอย่างปลอดภัย ขอบคุณมากนะน้องของพี่ ที่เจ้าให้สิ่งที่วิเศษสุดแก่พี่ เศรษฐีรักและเอ็นดูบุตรชายของเขามาก เมื่อมีโอกาสได้เจอกับพ่อค้าต่างแดน เขาก็จะสรรหาซื้อของที่คิดว่าดีที่สุดให้กับบุตรรักของเขา ท่านเศรษฐีดูนี่เถอะ เสื้อผ้าเหล่านี้งามยิ่งนัก กระผมนำมาจากเมืองโน่น ผ้าเนื้อดี เหมาะสำหรับเด็กๆใส่แล้วไม่ระคายผิว นุ่มสบายดีนะท่านเศรษฐี ไม่เพียงแต่เรื่องสิ่งของที่ให้กับลูกเท่านั้นที่เศรษฐีให้ความสำคัญ แม้แต่ห้องหับที่พักอาศัยเศรษฐีก็ให้เด็กรับใช้ในบ้านจัดให้สะอาดอยู่เสมอ สิ่งไหนที่เห็นว่าไม่เหมาะเป็นอันตรายต่อลูกก็สั่งให้รื้อทิ้งทำใหม่ทั้งหมด ตอนนี้ลูกของเราก็เริ่มคลานได้แล้ว พวกเจ้าคอยดูให้ดี หากมีตรงไหนเป็นช่องเป็นหลุม ให้ทำใหม่ให้หมด เดี๋ยวลูกของเราจะพลัดตกลงไปพื้น ก็ต้องถูให้สะอาด อย่าให้มีฝุ่นเชียว เดี๋ยวลูกเราจะหายใจเอาฝุ่นพวกนี้เข้าไป นี่แก ท่านเศรษฐีก็เหอะลูกเหอะ อะไรอะไรก็ลูกหมด ฉันถูพื้นทีจนมือจะหงิกไปแล้ว เอาเถอะน่า คุณพ่อก็อย่างนี้แหละ เขาก็ต้องเป็นห่วงลูกเขาอยู่แล้ว คุณหนูแกน่ารักด้วย เศรษฐีผู้นี้นอกจากจะทำหน้าที่ของผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวได้เป็นอย่างดีแล้ว แต่กิจอีกอย่างที่เขาปฏิบัติไม่ขาดเว้นเลย คือการนั่งสมาธิ ตั้งอานาปานสติประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม โอ้ ลูกของพ่อ ไหนเรียกพ่อสิลูก เรียกว่าพ่อเร็ว พ่อจ๋า พ่อจ๋า เออ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลยลูกรักของเรา บุตรเศรษฐีเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ฉลาดเฉลียว เมื่อเจริญวัย พูดได้ก็กลายเป็นเด็กน่ารักน่าชัง ช่างถาม ช่างพูด ช่างคุย จนเป็นที่รักของทุกคนในบ้าน ไม่เว้นแต่คนรับใช้หรือผู้คนทั่วไปที่พบเห็น ตามมาเร็วๆเรา จะตามนกตัวนั้นไป เราอยากรู้นกมันจะบินไปไหนกัน ด้วยความเป็นเด็กฉลาด ลูกเศรษฐีจึงมักจะมีคำถามต่างๆมาถามผู้เป็นพ่อของเขาเสมอ พ่อพ่อ นกมันบินไปไหนกัน วันนี้ลูกวิ่งตามจะไปดู แต่ก็วิ่งตามนกไม่ทัน มันบินสูงมาก ลูกวิ่งตามทีไร ก็ไม่เคยทันสักที ลูกเอ๋ย เจ้าวิ่งตามนกไปไม่ได้หรอกนะ เพราะนกมันบินบนท้องฟ้า แต่เจ้าวิ่งอยู่บนพื้นดิน พ่อดูสิทำไมผีเสื้อมันไม่บินไปเกาะนกล่ะพ่อ มันบินได้เหมือนกันนี่นา มันบินได้เหมือนกัน แต่มันเป็นสัตว์คนละชนิดกันนะลูก มันย่อมใช้ชีวิตแตกต่างกันไป เจ้านี่นับวันก็ช่างชักช่างถาม จริงๆเลยนะ วันเวลาผ่านไปเมื่อบุตรเศรษฐีได้เจริญวัยขึ้นจนสามารถเรียนรู้เรื่องต่างๆได้แล้ว เศรษฐีก็เกิดความคิดที่จะหาอาจารย์มาสั่งสอนวิทยาการต่างๆให้ลูกของเขา นี่ลูกของเราโตแล้วสินะ แต่ละวันเนี่ยมีเรื่องถามมากมาย หากเราเป็นผู้ให้คำตอบเพียงผู้เดียว เกรงว่าจะไม่พอแน่ๆ ควรแล้วที่มีอาจารย์มาสืบสานวิชาต่างๆให้เพิ่มเติม ตั้งแต่นั้นมาเศรษฐีก็จัดหาอาจารย์ต่างๆมาศิลปศาสตร์ให้กับบุตรของตน ลูกเศรษฐีด้วยความเป็นคนกระตือรือร้นในการเสาะหาความรู้อยู่แล้วจึงตั้งใจศึกษาเล่าเรียนกับอาจารย์ ต่างจากเด็กวัยเดียวกันที่สนใจแต่เรื่องการเล่นซนเพียงอย่างเดียว วันนี้มีแต่พวกเราเหรอ แล้วคุณหนูลูกเศรษฐีไม่มาแล้วหรือ วันนี้เขาไม่มาหรอก ท่านเศรษฐีหาอาจารย์มาสอนหนังสือแล้ว คงเย็นโน่นแหละถึงจะมาเล่นกับพวกเราได้ โห ทำไมต้องเรียนด้วยนะ วิ่งเล่นสนุกกว่าตั้งเยอะ นอกจากความรู้ศาสตร์ต่างๆ แล้วเศรษฐียังให้อาจารย์สอนบุตรของเขาเรียนรู้ด้านวิชาการต่อสู้รูปแบบต่างๆ เพื่อใช้ในการป้องกันภัย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลูกเศรษฐีที่มีวัยเพียง7 ขวบ แต่มีความรู้วิชาการอย่างรอบตัวมากมาย เฮ้ย แบบนี้ใช่ไหมครับท่านอาจารย์ นอกเหนือจากการเล่าเรื่องศิลปศาสตร์วิทยาการต่างๆแล้ว เศรษฐียังสอนบุตรชายของตัวเองนั่งสมาธิ สอนให้เป็นคนดี อยู่ในศีลในธรรม ไม่คิดเอาเปรียบผู้อื่น บุตรเศรษฐีแม้จะมีอาจารย์มาสอนสั่งวิชาต่างๆให้มากมาย แต่เมื่อเขาก็ยังมีคำถามที่ยังไม่เข้าใจหลายเรื่อง บางเรื่องเขาก็จะศึกษาจากตำราที่อาจารย์ให้ บางเรื่องเขาก็จะศึกษาจากอาจารย์แต่ละท่าน แต่ละสำนัก วันหนึ่ง เด็กคนนี้ก็เกิดความไม่เข้าใจอยู่ปัญหาหนึ่ง เด็กวัย7 ขวบศึกษาหาคำตอบที่เขาไม่เข้าใจ ไม่ว่าจะอ่านจากตำราหรือถามจากอาจารย์ แต่ก็ไม่เข้าใจตอบปัญหานี้ได้ เอ ประตูแห่งประโยชน์คือสิ่งใดกันนะ ทำไมในตำราไม่มีบอกเรื่องนี้ไว้เลย อาจารย์ครับ ประตูแห่งประโยชน์คือสิ่งใดหรือครับ ทำไมผมศึกษาจากตำราแล้ว ไม่มีบอกเรื่องนี้ไว้เลยครับ ศิษย์เอ๋ย อาจารย์ตอบคำถามของเจ้าไม่ได้หรอก ปัญหานี้มันยากนัก เจ้าลองไปถามอาจารย์จากสำนักอื่นดูเถอะ อาจารย์ครับ ประตูแห่งประโยชน์คือสิ่งใดหรือครับ ผมศึกษาจากตำราแล้ว ทั้งอาจารย์สำนักอื่นก็ไม่มีใครตอบได้เลยครับ ศิษย์เอ๋ย ปัญหานี้มันช่างยากจริงๆ แม้แต่อาจารย์คนนี้ก็ตอบเจ้าไม่ได้เช่นกัน เมื่อซักถามอาจารย์ท่านใดก็ไม่เป็นผล บุตรเศรษฐีจึงนำปัญหานี้ไปถามบิดา พ่อครับ ผมมีปัญหาหนึ่งที่ไม่เข้าใจมานานแล้ว แม้นจะศึกษาตามตำรา หรือถามจากอาจารย์หมดแล้วทุกคน แต่ก็ไม่มีใครตอบลูกได้เลยครับ ปัญหาอะไรล่ะลูกเอ๋ย บอกพ่อมาสิ อะไรที่ชื่อว่าประตูแห่งประโยชน์ ตำราเล่มไหนๆก็ไม่มีบอกไว้ แม้แต่อาจารย์ก็ตอบไม่ได้ เมื่อเศรษฐีได้ยินคำถามนั้น จึงตอบว่า บุตรควรปวารณาลาภอย่างยิ่ง คือความไม่มีโรค ศีล ความคล้อยตามผู้รู้ การสดับรับฟัง การประพฤติตามธรรม ความไม่ท้อถอย คุณธรรมหกประการนี้ เป็นประตูแห่งประโยชน์นั่นเองล่ะลูก บุตรเศรษฐีเมื่อได้รับคำตอบจากพ่อ ตั้งแต่นั้นมา เขาก็ประพฤติในธรรมหกประการนั้น ส่วนเศรษฐีก็ตั้งตนบำเพ็ญบุญมีทาน เป็นต้น แล้วก็ไปตามยถากรรม บุตรในครั้งนั้นได้มาเป็นบุตรคนปัจจุบัน ท่านเศรษฐีเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก500ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ